สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ เมื่อวานอีหลายูกิไปเล่นที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ น้องมาในชุดอมวยนะคะ ทำผมอมวยนะคะ น่ารักสดใสมาก พร้อมกับชุดสีขาวนะคะ คืนนี้เป็นคืนที่สนุกสนานอีกคืนหนึ่งนะคะ เพราะว่า FC แฟนคลับจังหวัดจันทบุรีมาให้กำลังใจอีหลายูกิกันเยอะมากเลยนะคะอีหลายูกิไปเล่นที่ไหนคนก็เยอะมากนะคะ ทุกคนแห่ไปให้กำลังใจน้องกันเยอะมากทุกเวทีจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศความม่วนความมันกันหน้าเวทีกันเลยค่ะ
ยุกิไหทองคำสวัสดีค่ะ
ชัดเอกพงศ์ยูกิแบนด์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพี่น้องชาวจันทบุรีที่น่ารักทุกท่านด้วย
ครับผม
นะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานอุปสมบทพระและพระบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนประจำปี 2567 วันนี้
ครับผม
นะคะขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านนายกมนเทียนวานิชศรีด้วยนะคะนายกเทศบาลตำบลพลับพลานะคะวันนี้คณะผู้บริหารตำบลพลับพลาผู้มีอุปการะคุณและแขกที่มาร่วมงานทุกท่านวันนี้ด้วย
ครับผมโอ้โห
ขอบคุณมากๆเลยนะคะโอ้โหหน้าเวทีน่ารักอบอุ่นเป็นกันเองมากวันนี้
ครับผมพี่น้องชาว
ดีใจมากๆ
จันทบุรีมาให้กำลังใจเยอะเลยนะฮะ
ค่ะขอเสียงหน้าเวทีดังๆหน่อยได้ไหมคะ สุดยอดขอบคุณมากๆเลยวันนี้ขอบคุณร้านปูจ๋าท่าแฉลบจันทบุรีด้วย
ครับผม
นะคะอิ่มอร่อยทั้งทีมงานเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบพระคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณพวงมาลัยสวยๆจากท่านนายกเมื่อกี้ด้วยนะคะก็ หนาเวทีพี่น้องอย่าดึงมาลำเด้ มันสิโต๊ะห่านได้แม่เด้มันสิร้องเพลงต่อก็ได้เด้ ขอบคุณนะคะอยากฟังเพลงอะไรขอได้นะคะแม่จ๋าขอบคุณค่ะถ่ายรูปถ่ายขึ้นมาเลยอ้าวมาบอกหลายอย่าห้างภาพพี่น้องเตยในช่วงแรกกันแล้วกันพิเศษสายหมอกันแล้วกันนะคะในช่วงแรกขยับมาหน้าเวทีเด้อ แดนเซอร์หน้าเวทีส่งเสียง สุดยอด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ พอแต่เลียวเห็นหน้า อย่าทำตามา ใส ขันสนใจลากยิ้มติ่มลายาสุมือ และยิ้มหวานอย่าบอกเพื่อนอย่าติมเหมือนคารม ลายอย่าชมสาวติมและยิ่งพอ ยังให้เลยยิ้ม อ้าวชู ไป โอ้ยเด้ชายเลี้ยวเห็นหน้าข่าวมาเป็นแมนเลี้ยวเห็นหน้าข่าวมาเป็นแมนเรือแม่แฟนคนบ่มีสู้ผู้ใดส่งยิ้มให้นิดมาอย่างอย่างบ่ได้เป็นคนงามสองสาวชาวบ้านหวานได้หวานอายหวานคำห่างเขาสิเอากันวางก็ไปจ้างบอกอื่นเสน่ห์ชายเอ่ยติ๋มบ่เคยเป็นตนแต่จนละแบ่งยิ้มแสงสาวเป็นละสาวเต้นยิ้มหวานสาวเป็นละสาวเต้นยิ้มหวานบ่เห็นวิจารณ์สาบานนั่นเลยพี่จ๋าอย่ามาตีเพลยพี่จ๋าอย่ามาตีเพลยอย่ามาเย้ยบ่เคยยิ้มเพื่อยวนคุณค่ะคุณค่ะคุณค่ะคุณอย่าละลาด้านมือบอนสงสัยเห็นใครมาก่อนจึงกลับไปนอนกอดหมอนคุณไม้จึงกลับไปนอนกอดหมอนคุณไม้สงสัยอายไม่เห็นใครยิ้มตอบสง ขอให้ยิ้มมาทุกเมื่อยังเห็นพอจะเป็นมันยออายกคนคือนอกเห็นไปจองผู้สาวห้องบันไทยเห็นไปจองผู้สาวห้องบันไทยทั้งสนอกสมัยสงสัยไปเธอมาเห็นเฮียนาสิมาขอยิ้มไงเห็นเฮียนาสิมาขอยิ้มไงน้องบ่ขายดอกยิ้มละแพงไว้ผู้เดียวพี่เกี่ยวมาเห็นหน้าของติ้มจะซื้อไอติมหวาน น้อยนั้นจะคอยตัวบนเป็นหวานทั้งสวงก็เป็นของมันใจ ติ้มอยากจะยิ้มให้ใคร อย่าได้ จะพี่ห่างคอหลอกล่อเธอมาใครจ้างใครเป็นสักขีผู้ที่บอกกล่าวเทมาอย่ากล้าสาบคุณเอาละปิ้งปินนอนปิ๊กบินพันบ่มินสาติมเสียซิมเพราะว่าบางงานก็ยังไหลบางงานก็ยังยิ้มได้ ขอบคุณค่ะ อาแม่กาวสารคามจวดเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยค่ะ ใครจะมาน้องยังจำหน้าบ่ลืมอย่าฟ้าครึมหัวใจก็ยิ่งห่วงหาสารคามบ้านอาย เรานั้นนำพาอายยังส่งสายตาบอกความซึ้งในใจจากกันมาแสนไกลหัวใจน้องเฝ้าคิดถึง อ้าวพอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณค่ะ คะนึงถึงหน้าคนเคยพาเที่ยวคะนึงถึงหน้าคนเคยพาเที่ยวไกลกันมาเดียวก็ยังได้เกี่ยวพันจากเมื่อนั้นละ คนบางใจคันเป็นไปได้โทรมาส่งข่าวเป็นไปได้โทรมา
ครับ
โอเค เอา ไอ้
ครับ
ได้ยินแต่ห้องก็นี่
มาที่ไหนล่ะ
เอาหูออกก่อน เอาได้ยินแต่นักร้องสิแม่
โอ้สมพ่อคุณมาเต้นแล้วนะ
โอ้ยขนาดก็ได้ยินตายแล้ว ขออภัยด้วยนะคะผิดพลาดทางระบบนิดนึงเนาะ
ขอไปด้วยนะครับผมแต่ว่ายุบเพิ่นห้องนี้
ยังเอาเมื่อแม่เตยต่อก่อนขอบคุณค่ะ ขอสวยขยี้ใจออกได้ยังคะ โอเคแล้วนะ พร้อมไหมคะส่งเสียงอีกที ใครไปเข้าห้องน้ำคะเอาอาจารย์ดนตรีไปเข้าห้องน้ำซ้ำมาเนี่ย
อันที่สอนอีหลีบ่ครับ
ถอดไมค์ก็หนาอ่านให้มันก็ดังไหม <laughs> ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยผู้สาวก็จังเป็นเซลค่ะนอกมือนี่
เพิ่นสอนขึ้นใส่
โอ้
ตอนแรกว่าสิสอนใส่ข้างล่าง
ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะอยากฟังเพลงอะไรขอขึ้นมาไว้ได้เลยนะคะตอนนี้อาจารย์นักดนตรี ไปห้องน้ำ ขอบคุณค่ะ
ชาวจังหวัดจันทบุรีน่ารักมาก ๆ เลยนะคะ มากันเยอะเลยนะคะ แล้วก็มีนำพวงมาลัยเงินมามอบให้อีหลายูกิหน้าเวทีด้วยนะคะ น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ สนุกสนานกันทุกคนในงานเลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคลิปดีจากเพจยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจค่ะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ